สวัสดีครับผมทุกคน ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ฝั่งขาล่องนะครับผม ฝางเชียงใหม่นะครับ มีหลายคนนะครับสอบถามเรียกร้องกันเข้ามานะครับผมอยากให้แอดมินนะครับ มาถ่ายภาพคลิป ทางเข้าไปยังสวนดอกดาวเรืองแม่ไพนะครับว่าใช้เส้นทางไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ถนนหลักนะครับถนนหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์รถอีซูซุกับโตโยต้านะครับผมทุกคน เดี๋ยวยังไงนะครับก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะ ขับรถไปนะครับตอนนี้ผมอยู่บ้านท่ากว้างนะครับ ซึ่งก็จะใช้ เส้นทางบ้านท่ากว้างสันต้นดู่ซอยห้านะครับทุกคนนี่ฮะใช้เส้นทางนี้เลยนะครับบ้านท่ากว้างซอยห้าทางไปสันต้นดู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ก็อาจจะพูด ภาษาปะปนกันนิดหนึ่งนะครับทุกคน <laughs> นี่ก็จะเลี้ยวมาทางนี้เลยนะครับเลี้ยวแบบนี้เลยนะครับทุกคน เส้นทางนี้นะครับสามารถ ไป แม่คะได้นะครับผมไปตำบลแม่คะไปบ่อน้ำมันได้นะครับ เพราะว่า ใช้เป็นเส้นทางรองก็ได้นะครับ นี่เราก็มาเจอกับโรงแว็กส้มกอธงชัยนำโชคนะครับแล้วก็ตรงไปเลยนะครับเพราะว่าด้านหน้านะครับทุกคนจะมีเขาเรียกว่าอะไรบ่อน้ำมันนะครับเป็นเป็นเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ซึ่งก็เคยเอาคลิปลงให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม ช่วงเวลานี้ก็ประมาณ เก้าโมงเช้านะครับเก้าโมงกว่านิดๆนะครับผมทุกคนอากาศก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศสองข้างทางครับผมทุกคนสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยอ่า เขาเรียกว่าอะไรสวนไร่สวนไร่นาของชาวบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็น ป่าข้าวโพดนะครับผมสวนข้าวโพดเนี่ยทุกคน เราขับรถมาถึงตรงจุดนี้นะครับ นี่มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็จะเจอป้ายนะครับป้ายนี้ก็จะบอกว่า แหล่งผลิตน้ำมันสันทรายนะครับ ก่อนที่เราจะตรงไปด้านหน้าเดี๋ยวผมจะขับรถอ้อมไปด้านในนะครับไปให้ทุกคนชม เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับ ตรงนี้ไม่มีป้ายบอกว่า ห้ามเข้าหรือห้ามถ่ายรูปหรืออะไรนะก็ทุกคนก็สามารถเข้ามา ดูหรือมา อันนี้ได้นะครับมาดูมาเรียนรู้ได้นะครับนี่ ก็จะเป็นน้ำมันดิบนะฮะ เต็มแล้วเขาก็จะมาจะมีรถมารับนะครับ เป็นภาพบรรยากาศ อ่าแถวแถวนี้นะครับทุกคน ก็จะ อ่ามีบ่อน้ำมันเยอะมากนะครับเครื่องจักรทำงานน่าจะไม่แน่ใจว่าเคยนับเคยเคยขับรถนับอยู่นะครับ <laughs> ก็ประมาณโอ้ยเยอะมากเลยประมาณน่าจะไม่แน่ใจถึงสิบสิบกว่าหรือเปล่านะครับ มันนานมากแล้วนะครับ มันนานมากแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปกันนะครับเดี๋ยวเราออกตรงนี้ดีกว่า รถรถให้รถไปก่อนนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ารถสุบซ่วมหรืออะไร น่าจะใช่แหละ อ๋อไม่ใช่ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมกรมพลังงานทหารน่าจะเป็นรถน้ำมัน <laughs> ไม่แน่ใจว่ามาเอาน้ำมันหรือเปล่านะฮะ ไปเดี๋ยวเราขับไป กันเรื่อยๆนะครับ นี่ นะครับทุกคนด้านขวามือนะครับด้านขวามือก็จะเป็นอันนี้เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องจักรกำลังทำงานนะครับดูดน้ำมัน เดี๋ยวปาไปดูกันไปเดี๋ยวเราอ้อมไปดูนิดนึงนะ อ้อมไปดูนิดนึงไหนๆก็มาแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับทุกคน นี่ เนี่ย ดูเครื่องแล้วน่าจะเก่าแก่นะครับ อ้อมไปนิดนึงครับอ้อมไปนิดนึง นี่ครับทุกคน ก็เป็นคราบน้ำมันดิบอยู่เลยโอเคครับ เราไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปออกทางนู้นดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับ <laughs> จะได้ไหนๆก็มาแล้วก็เลยพา ทุกคน ชมภาพบรรยากาศนะครับ สองข้างทางนะครับ ตรงตรงนู้นก็จะเป็นเครื่องจักรนะครับเหมือนกันนะบ่อน้ำมันเหมือนกันตรงนู้นกำลังทำงานเลยนะครับตรงนี้มีหลายบ่อมากเลยนะครับผมทุกคน มีหลายบ่อมาก ตรงนู้นก็มีฮะตรงนู้นก็มี นี่เราก็ขับมาถึงสะพานตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นป้ายอ่าป้าย อ่าเค้กขวัญนะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปนะครับ <coughs> เห็นไหมครับทุกคนด้านหน้าก็จะมีอ่า เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับเครื่องจักรกำลังทำงานกำลังดูดน้ำมันอยู่เลย เรามาถึงตรงนี้นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับเลี้ยวซ้ายปุ๊บนี่ เลี้ยวซ้าย ก็เส้นทางก็จะสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ที่ ผมชี้ไปตรงนู้นนะครับเป็นเส้นทางตรงสามารถไปออกเส้นทางแม่คะบ่อน้ำมันได้นะครับแม่คะไม่สวยนะครับ ไปออกตรงนู้นได้ออกออกได้หลายทางนะครับออกเส้นหลักแม่คะได้หลายทาง ทางนี้ก็ออกได้เหมือนกันนะครับ ก็ใครเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม นะฮะ ช่วงเวลานี้ก็อากาศกำลังดีเลยนะครับเก้าโมงกว่านะครับเก้าโมงกว่า เดี๋ยวขอดูเวลาให้แน่ใจนะฮะก็เก้าโมงสิบห้านาทีสิบ สิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนเก้าโมงสิบเจ็ดนาที เรามาถึงตรงสะพานน้ำฝางนะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปเลยนะครับทุกคน เออเลี้ยวขวาไปเลยนะครับ เลี้ยวขวาไปเลย เส้นทางก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีต นี่แล้วก็ ซ้ายมาอีกอีกไม่กี่กี่อีกไม่กี่เมตรก็จะถึงแล้วนะครับน่าจะประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับผมทุกคน นี่สองข้างทางนี่ก็จะเป็นดอกดาวเรืองเหมือนกันอันนี้เขาน่าจะแบบ ขายขายเมล็ดพันธุ์นะครับขายเมล็ดพันธุ์แบบนี้ขายเมล็ดพันธุ์ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อเขาเรียกอะไรมัน มันฝรั่งมันฝรั่งผ่านมาเมื่อกี้เป็นมันฝรั่ง นี่เป็นข้าวโพดเป็นข้าวนะครับ นี่เดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงทางเข้า สวนดอกดาวเรืองแม่ไพแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ ถึงแล้วครับ ก่อนก่อนถึงโค้งนะครับก่อนถึงโค้งให้ทุกคนเลี้ยวขวาเลยนะฮะ ตรงนี้เลย นี่ทุกคน เลี้ยวขวาเลยนะ นี่ เลี้ยวขวาเลยเนี่ยก็จะถึงแบบสวนดอกดาวเรืองนะครับอันนี้ผมมาผมมาส่งทุกคนถึงตรงนี้นะ <laughs> เนี่ยก็จะมีด้านในอีกนะอันนี้ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน นี่ฮะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะครับด้านในก็จะเข้าไปในประตูนะครับ ก็มาส่งทุกคนถึงตรงนี้นะครับ เผื่อใครอยากจะมานะแล้วก็มีคนถามกันเข้ามาด้วยมาไม่ถูกทางนะครับ ก็เลย มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เนี่ยทุกคนทุกคนสามารถ เข้าไปขอถ่ายรูปได้เลยนะครับหรือใครอยากจะมาซื้อเมล็ดพันธุ์หรือ มาซื้อดอกนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อด้านในได้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้ทุกคนสามารถเข้าไปถ่ายดอกได้เลย <laughs> มาเอารถมาจอดตรงแถวนี้ก็ได้นะครับเอารถมาจอดแถวนี้ก็ได้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ก็คือ สวนดอกดาวเรืองแม่ไพนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะมาซื้อดอก ที่สวนนะครับหรืออยากจะมาถ่ายรูปนะครับก็ มาได้เลยโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม นี่คือไม่รู้เขาทำอะไร กำลังจะออกไปครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ